สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผักเสี้ยนไปดองกันนะคะ นี่ขอเก็บไปเรื่อยๆก่อน ผักเสี้ยนแตกไวมากนะคะ สองวันเก็บที ได้กินบ่อยมาก อันนี้ก็บางส่วนที่เราเก็บไว้ได้บางส่วนแล้ว นี่เราจะมาเก็บก่อน เราจะไปคั้นกันนะ เดี๋ยวขอเก็บสักครู่ก่อนนะคะ เราก็จะดองกันแบบวิธีบ้านๆง่ายๆเลย ใช้วัตถุดิบในการดองแค่สองอย่างมีน้ำข้าวกับเกลือค่ะ ดองบ้านๆเลยไม่มีอะไรมาก ก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนนี่จะเต็มหม้อแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บกันให้หมดก่อน นี่ได้แล้วหนึ่งหม้อ ตอนนี้เราก็จะไปดองกันนะคะ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาล้างก่อน ล้างให้สะอาด เราจะเอาไปคั้น ล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วนี่เรา เดี๋ยวเราจะมาคั้นกับเกลือนะคะ นี่ เกลือ วัตถุดิบ วัตถุดิบมีสองอย่าง มีเกลือกับน้ำซาวข้าว แล้วเราจะใส่เกลือไปเลย ใส่ แต่ก็ไม่ต้องได้เยอะมากนะคะ เราจะคั้นไป คั้นให้มันช้ำไปเลยนะคะ คั้น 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 คั้นไปเรื่อยๆให้ช้ำเดี๋ยว คั้น เดี๋ยวน้ำเขาจะออกมา คั้นไปเรื่อยๆ คั้นไปสักพักนะคะ ให้มันช้ำ อืม คั้นไปเรื่อยๆให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะยุบตัวลงนี่ น้ำ น้ำมันก็จะออกมา นี่เป็นวิธีการดองแบบบ้านๆเลย ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วเราก็ชิมดูว่ามันเค็มไหม แตะๆเอา แตะๆแบบนี้ค่ะเนี่ย ใครชอบเค็มก็ใส่อีกตามใจชอบเลย อันนี้เราก็จะพอแล้ว ใส่น้ำซาวข้าวไปเลย นี่ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ ใส่ให้มันท่วมเลยนะคะเนี่ย มีข้าวติดนิดนึงไม่เป็นไร ก็ใส่ไป นี่ แค่นี้ เรียบร้อยเสร็จ เราจะปิดฝาทิ้งไว้ สามวัน สองวัน สามวันก็ทานได้แล้วค่ะเนี่ย แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ผักเสี้ยนดองของเรา